นะครับ ต้องถือว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของประจำปี
ก่อนเริ่มปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดขอนแก่นได้มีโอกาสให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการการปกครอง สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคส์ขอนแก่น วันที่ สามสิบ กันยายนเป็นวันสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายไพจิตรศรีวรคาร ประธานคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะ ได้สัมมนาการส่งเสริมความรู้ด้านการจัดทำและประสานแผนพัฒนาในระดับพื้นที่ โดยมีดอกเตอร์สมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปแผนการพัฒนาจังหวัดขอนแก่น ตามนโยบายรัฐบาล นายเอกราชช่างเหลารองประธานคณะกรรมาธิการการปกครอง สภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวว่า แผนพัฒนาต้องเริ่มจากท้องถิ่น รับฟังความเห็นจากประชาชน เพื่อจัดทำแผนให้สอดรับกับจังหวัด หากการประสานงานจากข้างล่างมาข้างบนมีปัญหาและอุปสรรคอย่างไร ให้แจ้งมาได้ เพื่อให้การจัดทำแผนพัฒนาในทุกระดับ มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และสอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติอีกด้วย
Okay, okay, okay.